ครับ สำหรับ EP 2นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าแหย่ไข่มดแดงแบบบ้านๆจะเป็นไงบ้างครับ ครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ เราจะไม่แหย่ให้รังแตกนะครับ ได้มากได้น้อยเพราะว่ากันอีกทีครับ เราพอได้อยู่ได้กินครับ เรา ไม่ ได้ไม่เยอะครับได้ไม่เยอะ ไปดูหลังต่อไปกันครับ เราจะได้เยอะได้น้อยไหมครับ รังมดแดงของเรานะครับ มีรังใหญ่ๆอยู่รังหนึ่งครับ โอ้ย เป็น โทรศัพท์เอ้ย ขาก็ไม่ค่อยดีนะครับ ชอบรูดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผ่านไปครับ เราจะไม่เอาเยอะนะครับ เราแย่พออยู่พอกินนะครับ ไปครับ ครับวิธีการหาอยู่หากิน บ้านๆนะครับ เอาพออยู่พอกินครับ เราไม่แย่รังให้แตกนะครับ เอาเจาะแค่ตูดลงมาแค่นั้นพอนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพออยู่พอกินนะครับ แค่เล็กน้อยครับ ไข่ผากเยอะไปหน่อย ย้ายที่ครับย้ายที่ <laughs> ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้เขาไต่ออกให้หมดก่อนนะครับ เราจะมาดูกันอีกทีครับ นะครับ ครับนี่ครับ ไม่ได้ใส่แป้งใส่อะไรนะครับ เขาแค่ แหย่ลงมาแล้วก็ให้เขา ออก ไต่ออกแค่นั้นเองครับ ไม่ แต่ว่าสำหรับคนที่หาขายก็อาจจะ ต้องการใส่แป้งใส่อะไร แต่ถ้าแหย่กินแบบบ้านๆไม่ต้องอะไรมากมายครับ ไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ก็ ถือว่าพออยู่พอกินนะครับ เอาแค่ก้อยแซ่บๆก็พอนะครับ ไม่เยอะครับ นี่ครับ ในป่าในสวนของตัวเองก็จะอยู่แบบนี้แหละครับ ไม่ใช่ของตัวเองสิของพี่สาวนะครับ <laughs> เราก็ หาแค่ได้อยู่ได้กินนะครับ เราไม่ อะไรมากมายกับมันนะครับ ก็ ที่ย้ายมาอย่างนี้ก็เพราะว่า นะครับ ย้ายที่มาเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จะให้เขา ที่ไต่มาข้างนอกนะครับ ขยับรังมาสร้างรังใหม่ข้างนอกมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับการหาอยู่หากินของเรา ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ หาที่ให้เขาอยู่มั่งนะครับ เราไม่ได้ต้องการทำลายเขามากนะครับ เพียงแค่แบ่งปันกันกินไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากได้น้อย ก็ว่าไปอีกทีนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ การแหย่ไข่มดแดงนะครับ เขาจะใช้ถาดแบนนะครับ เพื่อให้มันไต่ออกนะครับ แต่ว่าถาดสูงเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ นี่ครับ เพียงแค่เอากระทะไปสักหนึ่งใบนะครับ มันจะง่ายครับต่อการทำนะครับ นี่ครับ ตัวก็จะเหลือไม่เยอะแล้ว นี่ครับ ถือว่าเอาพอได้ก้อยครับ ไข่ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ผิดเวลาไปหน่อย แล้วฝนก็ไม่ตกด้วย เห็นรังมันแห้งๆดี น่าจะโตเต็มที่เหมือนรังแรก แต่ก็ไม่เต็มนะครับ รังแรกก็มีเต็มหน่อยนะครับ นี่แหละครับ คือธรรมชาติของเขาครับ เอาลืมกลับกล้องดูครับ ดูแต่ตัวเอง โอ้ ประเทศไทย <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วครับ ขอโทษขออภัยในการลืมกลับกล้องนะครับ <laughs> ส่วนการกัดก็อยากกินของที่มีเจ้าของแบบนี้ก็ต้องทนหน่อยครับ กับการโดนกัดนะครับ แต่ไม่เท่าไหร่แล้วครับ แค่โดนกัดเล็กๆน้อยๆครับ แต่เราได้กินอร่อยก็โอเคแล้วครับ ครับ การหาอยู่หากินของเราครับนี่ครับ ใส่กระทะนะครับ สูงๆหน่อย เขาจะไต่ออกโดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับไข่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็แค่เกลี่ยออกแค่นี้เองนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ กับการอยู่กับมดแดงนะครับ ใส่ชุดรัดกุมหน่อยก็กัดแค่ข้อมือ หรือใส่ถุงมือใส่ถุงเท้าดีๆ ก็ไม่มีได้กัดแล้วครับ ธรรมชาติครับ กินอยู่แบบธรรมชาติหาแบบธรรมชาติก็อย่างนี้แหละครับ ไปครับสำหรับ EP 2 การแหย่ไข่มดแดงของเรานะครับ แบบบ้านๆถึงจะไม่ได้เมียได้แต่ไข่ผากนะครับก็เรียกไข่ผากนะครับ ไข่เล็กเงี้ยเรียกไข่ผาก แต่ถ้าเต็มๆเงี้ยก็จะเป็นไข่ที่เต็มนะครับ ไข่มดแดงเต็มๆนะครับ เอาแค่พอก้อยแซ่บๆได้จ้ำสักคำก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับไปครับ ค่อยไปชม EP 2 กับการก้อยไข่มดแดง แล้วก็ลวกดอกกระเจียวนะครับ สุดยอดในการจัดของกินแบบบ้านๆนะครับไปครับ มาครับช่วงที่3กันครับกับการหาอยู่หากินนะครับ หาได้ก็กินนะครับวันนี้ ลูกก้อยไข่มดแดงครับ และลวกดอกกระเจียวครับแค่นี้ก็พอแล้วครับกับการเป็นอยู่การอยู่หาอยู่หากินของผมนะครับ สุดยอดเลยครับ ถือว่า ก้อยไข่มดแดงก็จะเป็นแจ่วนะครับ ส่วนดอกกระเจียวลวกเราก็จะเป็น ผักจิ้มกันแซ่บๆนะครับ ครับพี่น้อง จ้ำแบบนี้อย่าคุ้นคุยครับมันจะได้อร่อยอร่อย ดอกกระเจียวนะครับ หอมหวานนะครับ แค่นี้ก็ สุขกายสบายใจแล้วครับกับการ หาอยู่หากินครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ ดอกกระเจียวหอมๆครับ มาครับมา ครับ ก้อยไข่มดแดงก็คงจะ มีเห็นมีกินเยอะแยะมากมายแต่ลวกดอกกระเจียว ปลูกเองนะครับ หากินเอง <laughs> ดูครับคำใหญ่ๆฮะ เราก็ตามด้วยดอกกระเจียวร้อนๆครับ นะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับแค่นี้ก็อิ่มและสุขใจครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินครับพี่น้อง อร่อยอร่อยร้อนๆอย่าบอกใครเลยครับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมันๆดีแทนแจ่วบองเลยครับวันนี้ ถ้าทำแจ่วบองคงจะไม่ทันความหิวนะครับ <laughs> ก้อยไข่มดแดงดีกว่า หอมแซ่บๆอย่าบอกใครแล้ว กับดอกกระเจียว ดอกใหญ่ๆหอมๆนะครับ ดอกนี้เลยดีกว่าครับ ใหญ่มาก
คันของเจ้าของไปบ่ บ่คันของแม่ไปมันก็บ่เกี่ยวกับมัน เอาหน่วยใหญ่ล่ะติล่ะ
ไม่ถึงครับ พอยัดเข้าไปก็เริ่มอิ่มนะครับ กินไม่เยอะครับ <laughs> อยากคุยนิดหน่อยอยากคุยอยากคุย ครับ เริ่มจะอิ่มแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์กันมาพูดคุยนะครับสวัสดีครับ